อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับ social วันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับเดินทางมาที่บ้านนาชุมแสงนะครับมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วไปพบกันเลยนะครับเอาไปไปผมเนี่ยก็ได้เด้อบ๊ายบายเนี่ย เออเอออยู่ไสครับนี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ไสเนาะครับ
โอ้หน้าส้มแสงค่ะ
อ้าวมื้อนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวนะครับเด้ออยู่บ้านนาชุมแสง
อบต หมู่สี่
โอ้เพิ่นเป็นอบตนำเด้อครับเด้อ เอาขออนุญาตอันต้นนี้ยังแน่นี่ปลูก ปลูกต้นนี้ยังแน่เนาะก็เรียกทรัพย์นังน้อนี่เนี่ย
บ้านเฮาอื่นอีหยังแล้ว
ซื้อซื้อม่วนม่วนเด้อเนาะ แม่นบ่
เยหลีดอกแม่หลีบ้านเฮาเอิ้นอิหยังนางัวบ่
เออเออเออ เออเออเออเอาเอาเอา นี่นะครับพ่อใหญ่หนวดงอกตัวเป็นๆนะครับเด้อ สิไปบ้านหน้านกหง มาพ่อร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเด้อเอาไปบายกันเลยนะครับแม่แม่น้วยนะครับเนาะ เอาแฟนเพิ่นเป็นอบตหยิบยังน้อนี่เนาะ บายบายผมเนี่ยบายบายผมเนี่ยนี่
คนหน้า
หน้ารอบหน้าไส้
เออเอาเอาเอาบายบายผมเนี่ย
บาย
เออช่องพ่อใหญ่หนวดงอก Channel นะครับเด้อ มาจริงกินจริงนะครับเด้อ ผู้ใดผ่านมานะครับเด้ออย่าขามอย่าผ่านนะครับเด้ออันอันอันทั้งทั้งทั้งนี่เป็นบ้านโนนสะอาดนะครับเนาะ
จ้า
ทั้งนี่เป็นบ้านหน้านกหงเด้อครับเด้อ
หน้าน้ำหมองน้องตำบล
เออยกขวามือนะครับเด้ออย่าผ่านเด้อ ให้มาซื้อกินอยู่นี่เด้อ เอฟ ซี พ่อใหญ่หนวดงอกน้ำห้อยกับมาโสเหลกันได้เด้อครับเด้อ พ่อใหญ่หนวดงอกมาโฆษณาให้เอา
อาหารสั่ง มีก๋วยเตี๋ยว เนื้อหมูน้ำตกน้ำใสอาหารตามสั่งมีทุกอย่างค่ะ
ครับพ่อใหญ่หนวดงอกมาโฆษณาเอาเงินนำบ่ครับนี่ พ่อใหญ่หนวดงอกบ่เอาเงินนำนะครับเด้อพ่อใหญ่หนวดงอกบ่เฮ็ดธุรกิจนะครับเด้อ นี่ตัวจริงๆตัวเป็นๆนะครับเด้อ นี่นะครับพ่อใหญ่หนวดอ่อนซ่อนผักนะครับปลูกผักกินเองนะครับ ปลูกผักอัน อันขายโดนมาโดนหรือเปล่าครับก๋วยเตี๋ยวนี่ป้า
ห้าหกปีแล้วดิ
โอ้ โอ
หก้ปีนี้ละ
ปลูกผักบุ้งผักหยังไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวกับปลูกอยู่นี่นะครับ
อยู่นี่
สะอาดสะอ้านนะครับเพราะว่าบ่มีหมามีหยังมาเหี่ยวมาขี่ใส่นะครับเด้อหัวเพิ่นก็ แพงนะครับ หัวอย่างดีนะครับหัวมิดชิดนะครับเด้อ ปลูกให้คนกินนะครับข้างๆก็เป็น ใบกะเพราก็เก็บอยู่นี่นะครับเด้อไผสั่งใบกะเพราผัดกะเพราก็อยู่นี่
ปลอดสารพิษ
เออโหระพาโหระเพอบักพริกบักหยังก็อยู่นี่นะครับเด้อ ผักแพรวผักเพิ่วก็มีนะครับเด้อ โอ้ใส่พื้นที่เป็นประโยชน์นะครับเด้อ นี่แหละครับการใช้ชีวิตนะครับถ้าผู้ใดนะครับรู้จักใช้ประโยชน์จากพื้นที่บ้านนะครับกะ เฮ็ดปลูกนั่นปลูกนี่นะครับเด้อให้มีประโยชน์นะครับเด้อ ซื้อเขากับแพงซื้อสุขภาพกับแพงนะครับเด้อ นี่แหละครับนี่คือการใช้ชีวิตนะครับ สำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ มากินก๋วยเตี๋ยวบ้านแม่นวยนะครับ บ้านนาชุมแสงต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่อีกหลายๆตอนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
พ่อใหญ่หนวดหงอก แชนแนล อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ